ว่าจะตั้งชื่อช่องใหม่เป็นช่องข้าวปุ้น <laughs> กินข้าวปุ้นแต่กินแต่ข้าวปุ้นผู้ใหญ่บ้านรัสเซียสวัสดีจ้า
หมูอ้วนสวัสดีจ้า
มื้อนี้ได้ตำข้าวปุ้นโอ้ยอย่าหัวหัว
หมูอ้วนสวัสดีจ้า
<laughs> มื้อนี้ได้ตำข้าวปุ้นใส่ตำซั่วใส่หอยดองอะพี่น้องหอยดองน้ำแดงๆข้นๆจะเสียไปใส่น้ำปลาร้าน้ำเด้อพี่น้องเด้อเมนูนี้กินได้ <laughs> ขอกินได้ดูดูพี่น้องบ่อยๆเพราะว่า
เรียกเดียว
เพราะว่ามันบ่แข็ง <laughs> กินได้ง่ายๆ แค่ปวดไงหมูกินมาอร่อย
ปากกันนะเนี่ยเนี่ย
ใส่มะกอกน้ำว่าติ
จะยากขึ้น
ใส่มะกอกใส่น้ำปลาร้านัวๆพี่น้อง
ใช่เผ็ด
กระหล่ำกรอบๆ
โอ้ my god
อืมแบบว่าจะตั้งชื่อช่องใหม่เป็นช่องข้าวปุ้น <laughs> กินข้าวปุ้นแต่กินแต่ข้าวปุ้นอืม
ในช่องนี้
ฮะ
น้อยใจเก่ง
มันแซ่บไหมพี่น้องกินง่ายป่ะเบิ่งสีสันตาแซ่บบ่จักหมู่เจ้าว่า
กินข้าว
ฮะ
หมูกินข้าว
เขาว่ากินข้าวเป็นดีมากเลยเธอ
ไม่ไหวเติม
ดีแล้วที่เธอไม่กิน
ไม่รู้เลยว่ามันต้อง
ใส่พริกแห้ง หอยดองเหลือแค่นี้ ใส่ตั้งเยอะไปไหนหมดหอยดองฉัน เสียงจูบไปแล้วจุ๊บจุ๊บปะ หมูว่ากินแกงหอย ไปหามาอีกเลยไปลองแต่ว่าไปเดี๋ยวลงคลิป ทางลำบากแล้วเกิน
น้ำมันเยอะด้วย เอาโทรศัพท์แม่ไปขาย
น้ำเยอะไม่พอมีขี้เลน
โทรศัพท์ไปเดี๋ยวไปตกคนถัง
ลมแล้วลมอีกอยู่พี่น้องเลย ลมขี้ตม เออ หอยดองฉัน เอากรอบมาตรงนี้ เผ็ดตั้งแซ่บ อยากกินขนมจีนที่แบบว่าเส้นยาวๆที่มันไม่ขาด
ที่ลงทำอย่างเดียวเลย
แต่ต้องเป็นขนมจีนที่ต้องแห้งต้มเส้นแห้งเนาะมาต้มจะเหนียว เหนียวนุ่มไม่ขาด ที่นี่เขาขายตามตลาดนี่มัน มันขาด มันบ่สะใจ กินไปแบบว่า ไอ้ น้ำตาแตกไป พอแล้วพี่น้อง อิ่ม เผ็ดแซ่บนัว โอ้ย ไปหอบปักกวกคุณเด้ เอามือนี้กราบขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามรับชมคลิปของผู้ใหญ่บ้านรัสเซีย ไปกันด้วยพี่น้องเด้อขอให้หมู่เจ้าอยู่ดีมีแห้งสุขภาพ แข็งแรงร่ำร่ำรวยๆยิ่งๆขึ้นไปเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ บุวัด
มันจ้า
<laughs> เข้าเต็มปากอยู่